Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับเราช่อง
สวัสดีค่ะ ออมเล็ตคิดขับค่ะขอที่ชอบค่ะ
ออม พี่เชอร์กับใครคะ
พี่เม็ดค่ะ
อ่าน้องเชอร์ น้องน้องเชอร์หรือพี่เชอร์คะ
พี่เชอค่ะ
น้องเชอร์ได้ไหม เป็นเด็กก็ต้องเป็นน้องสิคะโอ้วันนี้เราออมเล็ตทำอะไรเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยเหมือนบ้านเลยทำสร้างบ้านเหรอเนี่ยรกไปหมดเลย อ๋อวันนี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับออมเล็ตเขาไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะครับเขาเลยพาน้องออกมาเล่นข้างนอกมาสร้างบ้านอยู่ข้างนอกนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับดูโทรศัพท์วันละนิดวันละหน่อยนะครับที่สำคัญอย่าลืมดูช่อง
Omelet Kids Club ด้วยค่ะ
ออมเล็ตทำอะไรคะ
พ่อเอ็มขายพี่ออมเล็ตเอาที่นอน
อ๋อมีหมอนด้วยวันนี้กะจะนอนนอกบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ยคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้พ่อเอ็มมี มาให้เลือกสองอย่างระหว่างกินข้าวกับกินขนมจะกินอะไรดีคะ
กินขนม
กินอะไรคะข้าวหรือขนมคะ กินข้าวหรือกินขนมคะเฌอเบ็ท
กินขนม
เอาแล้วใครจะกินข้าวเนี่ยตักมาให้เนี่ย เรากินขนมก่อนข้าวได้ไหมอ่ะ ไม่ได้แต่ออมเล็ตจะกินก่อนใช่ไหม
แต่พี่ออมเล็ตชอบกินไข่เจียวตัวเองก็ตัวเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อชอบกินไข่เจียวนะครับผมนี่ไงไข่เจียวกับหมูผัด
แต่อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือหมูผัดแม่อูทำไว้ให้แม่อูไปทำงานแล้วมาเรามาแกะขนมกันดีกว่ามาอ่ะแกะช่วยกันแกะแล้วช่วยกันแกะแล้ว อ่าแล้วเราก็แกะมาแล้วนะครับเมื่อ สองคลิปที่แล้วนะครับพ่อเอ็มลงไปเป็นคอนเทนต์ไปเก็บขนมที่ถังขยะนะครับก็คือขนมหน้าบ้านเฟอร์บี้นั่นเองแต่วันนี้เป็นกล่องสีแดงนะครับน่าจะเป็นรส rainbow แน่เลยนะมาเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดีกว่าอยากกินไหมคะ
อยากกินค่ะ
อยากกินไหมคะ
อยากกินค่ะ
อยากกินต้องทำยังไงคะ
มันต้องเปิดตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแกะก่อนนะเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะเออแกะแล้วอ่ะเปิดฝาเปิดฝาค่อยๆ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 ให้เพื่อนๆดูด้วยเปิดด้านบนนี้ตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงร่องนี้ลูกงัดขึ้น ช้าๆโอ้ยโหโอ้ย เป็นเรนโบว์จริงด้วยครับโอ้ยออมเล็ต
ลองดม
โอ้โหโอ้โห
หอมอ่ะ
โอ้ยเฌอเบ็ทไม่รอช้าแล้วอ่ะ อืม วันนี้ก็ฝนตกกันด้วยนะครับบ้านเพื่อนๆฝนตกกันหรือเปล่าครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับไม่เอาไม่เอาเทใส่ฝาก่อนมันติดฝาเดี๋ยวป้าเทให้ อืมมันเหมือนนมข้นเลยนะครับมันหวานมันกรอบมากเลยนะแล้วเขียวๆนี่มันไม่ใช่ผักนะครับมันเป็นแป้งนะ อ่ะกินให้เพื่อนๆดูสิ อืม
มันมีนมด้วย
อืม อืมอร่อยไหมคะ มันหวานมากเลยนะพ่อเอ็มว่าพ่อเอ็มกินข้าวดีกว่า พ่อเอ็มให้เด็กๆเขากินขนมไปแล้วกันนะนี่พ่อจะกินข้าวของพ่อเอ็มดีกว่า พ่อเอ็มกินไปคำเดียวแล้วรู้สึกว่ามันหวานนะครับแต่เด็กๆก็ชอบกินของหวานกันนะใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืมออมเล็ตฝนตกได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม เนี่ยข้างนอกฝนตกมากเลยนะครับฝนเตรียมจะตกแล้วเนี่ยมืดๆทุกวันเลยบ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมครับออมเล็ตร้องเพลงฝนตกให้ได้ไหมมีอะไรเพลงเกี่ยวกับฝนบ้าง
ฝนตกอีกแล้ว ไม่
คืนนี้คงหนาวกว่า
เดินมากลางคืนไหนไหน
ตัวฉันก็ใช้ชีวิต
ฉันยัง ไปแค่ผ่านผ่านไป
ผ่านผ่านไปเท่านั้น
เท่านั้น
เอาท่อนฮุกเลยแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอ
อยากจะรู้ที่เธอที่เธอ อยู่นั้นที่
ฝน
คนจกไหม
สะ
สบายดีไหม
เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้น
เธอ รู้ว่าฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันร้องฉันรอจะไป
ในคืน
ที่ฝนลอยลงมา
อ่า <laughs> เมื่อวานออมเล็ตร้องเพลงกับเฌอเบ็ทครับร้องกันมั่วมากเลยนะต่อไปเพิ่มจะฝึกให้เขาร้องเพลงบ่อยๆนะใครชอบออมเล็ตร้องเพลงก็คอมเมนต์บอกนะครับ
เมื่อวานเมื่อวานพี่น้ำเม็ดร้องเพลงอย่างนานนะ
ร้องเพลงอะไรนะวานเกยตื้น
ร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลงที่พี่แบบ
เฌอเบ็ทร้องวานเกยตื้นได้ไหม อ่ะร้องนะ
นอนก่อนแต่
อ่ะ
ตา
มีวานตัว
ยา
ว่ายน้ำ
ตา
เจ็บช้ำ
ตา ตาตา
เออ <laughs> อ่ะกินให้อร่อยนะครับเด็กๆสำหรับขนมวันนี้เพิ่มก็มารีวิวเหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะขนมแปลกๆขนมอร่อยก็ดูได้ที่ช่องเรานะครับ
พ่อเอ็มค่ะพ่อเอ็มดูดูดูมันมีนมสีขาวๆด้วยอ่ะ
ค่ะ อืมใช่นมข้นหวานมากเลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เพิ่มขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยกินข้าวกันนะครับ